สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใช้ Facebook Application ในโทรศัพท์มือถือกันครับ เมื่อเปิด Facebook Application มาครับ หลายๆ คนก็มักจะเคยชินกับการใช้ Messenger ในการสนทนากับเพื่อนๆ หรือคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนก็ตามครับผม หลายๆ คนก็เลือกจะใช้ LINE หลายๆ คนจะเลือกใช้ตรงนี้ครับ วันนี้ฮะเท็ดดี้มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการใช้ Messenger ในโทรศัพท์มือถือมาให้คุณผู้ชมที่เริ่มหัดใช้แอปพลิเคชันนี้กันครับผม เมื่อเราเปิดตรงนี้ให้มาครับ เราก็จะเจอว่าเฮ้ยเพื่อนฝูงเราในแต่ละคนเราก็มีการคุยกันอะไรเยอะแยะใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะแต่หากมันมีบางกรณีครับที่เราไม่ต้องการคุยกับคนคนนั้นฮะมันจะมีวิธีการทำให้ไม่ต้องคุยกับคนคนนั้นก็ได้ครับ อย่างเช่นเคสนี้นะฮะผมอาจจะอยากดูตรงนี้ว่าเขาติดต่อผมเข้ามาเพื่ออะไรเขาติดต่อผมเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่โอเคนะที่จะติดต่อกันมาเรื่องแบบนี้เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักกันแบบนี้ฮะผมก็จะทำการกดคลิกค้างไว้ที่การสนทนาของเขาตรงนี้โดยไม่กดเข้าไปอ่านนะฮะก็คือกดค้างเลยนะครับไม่ใช่แตะทีเดียวฮะถ้าการแตะทีเดียวจะเข้าสู่การอ่านข้อความที่เขาส่งเข้ามาแต่หากเป็นการกดค้างมันจะขึ้นแถบ Windows แถบ Windows ขอโทษนะฮะมันจะขึ้นแถบ Pop up ตัวนี้ขึ้นมาครับซึ่งแถบ Pop up ตรงนี้ฮะมันก็จะมีตัวเลือกให้เราหลากหลายมากเลยครับอย่างเช่นเราไม่อยากอ่านอะเราอยากลบเฉยๆครับเราก็กดตรงลบตรงนี้ฮะข้อความที่ส่งมาก็จะถูกลบโดยที่เราไม่ต้องอ่านครับแต่หากเป็นกรณีการปิดการแจ้งเตือนครับหมายความว่าเขาก็ยังส่งข้อความหาเราได้เรื่อยๆแหละแต่มันไม่แจ้งเตือนครับส่วนในการลบนี้ก็มีการแจ้งเตือนตามปกติครับผมในการลบแบบครั้งแรกนะฮะในการปิดการแจ้งเตือนก็มีข้อความเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่มีการแจ้งเตือนครับไม่มี chat head ก็คือเด้งขึ้นมาที่เป็นตัวกลมๆหน้าจอว่ามีคนส่งข้อความ Messenger หาเราครับผมในส่วนของการทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วฮะก็คือจริงๆไม่ได้อ่านหรอกแต่ว่ามันขึ้นข้อความว่าอ่านแล้วฮะอาจจะเพื่อกลับมาอ่านที่หลังเพื่อให้คนส่งเขาสบายใจครับเฮ้ยอ่านแล้วจริงๆฉันไม่ได้อ่านแล้วบางทีฉันลืมด้วยซ้ำนะฮะ แต่ในส่วนที่เราจะคุยกันเนื้อหาสาระตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่คำว่าไม่สนใจแชทตรงนี้ครับผมกับคำว่าบล็อกตรงนี้ฮะสองคำนี้คนที่ใช้ใหม่ๆอาจจะรู้สึกสับสนนะครับว่าไม่สนใจแชทกับบล็อกเนี่ยมันต่างกันยังไงนะโอเคเราลองมาดูรายละเอียดในส่วนของการคำว่าไม่สนใจแชทกันครับเรามาแตะเลยฮะที่คำว่าไม่สนใจแชทครับผมนี่ฮะเขาก็จะขึ้นรายละเอียดบอกนะครับว่าคุณจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับเมื่อคนคนนี้ส่งข้อความถึงคุณนะครับและการสนทนาจะถูกย้ายไปที่สแปมฮะเราจะไม่บอกคนคนนี้ครับว่าคุณไม่สนใจข้อความเหล่านั้นหมายความว่าคนคนนี้ฮะส่งข้อความหาเราได้ตลอดเหมือนปกตินั่นแหละครับเหมือนเวลาเรา บล็อกไลน์คนคนนี้ฮะแต่ว่ามันจะไม่มีการแจ้งเตือนอะไรทั้งนั้นเลยในส่วนตรงนี้มันจะไปอยู่ที่โหมดของโหมดสแปมครับผมไม่ใช่หายไปอย่างในส่วนของไลน์เลยฮะเขาส่งมาเท่าไหร่ยังไง เราก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชมฮะเป็นสแปมไปเลยครับผมแต่ก็สามารถที่จะไปดูได้ในหมวดสแปมเช่นกันครับผมและในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะตรงนี้ถ้าหากว่าต้องการก็คลิกไปที่ไม่สนใจนะครับแต่หากต้องการยกเลิกก็กดยกเลิกครับและในอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะคุยกันนั่นก็คือในส่วนของการบล็อกฮะคุณผู้ชมฮะสามารถบล็อกได้เช่นกันครับแต่การบล็อกฮะมีทั้งหมดอยู่2แบบครับเมื่อเราแตะเข้าไปที่คำว่าบล็อกนะฮะบล็อก Messenger ในส่วนแรกนี้นะครับเขาจะบอกนะฮะว่าเรายังเป็นเพื่อนกับเขาอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้ลบเพื่อนออกไปเลยแต่ว่าจะไม่ได้รับข้อความใดๆจากคนคนนี้เลยครับไม่สามารถส่งข้อความเราไม่ได้รับข้อความอะไรที่เขาส่งมาในระหว่างที่เราบล็อกอยู่ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ เราจะสามารถดูส่งข้อความและโทรหากันได้เฉพาะในกลุ่มที่เป็นสมาชิกร่วมกันครับเช่นเรามีกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเช่นกลุ่มโรงเรียนนี้หรือกลุ่มที่ทำงานที่นี่ที่เดียวกันอันนั้นสามารถเข้าไปคุยกันได้ครับแต่ไม่สามารถเข้ามาคุยกันในส่วนความเป็นส่วนตัวได้ฮะและการบล็อกในส่วนที่2ฮะนั่นคือการบล็อกแบบเด็ดขาดไปเลยครับบล็อกใน Facebook ไปเลยฮะก็คือเลิกเป็นเพื่อนกันเลยครับผมแบบเด็ดขาดฮะเลิกเป็นเพื่อนกันเลิกใช้ Messenger ไปด้วยกันเลยครับซึ่งวิธีการบล็อกก็มี2แบบนะฮะแบบแรกนะครับก็คือแค่ไม่รับข้อความเฉยๆแต่ยังเป็นเพื่อนกันแต่แบบที่2คือแกกับฉันไปกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับก็เป็นอีกเคล็ดลับง่ายๆแต่สำหรับคนใช้ใหม่ๆที่อาจจะรู้สึกสับสนว่าเฮ้ย ฟังก์ชันแต่ละอย่างของมันเนี่ยมันมีอะไรของมันบ้างฮะคนที่ใช้ใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้นะครับคนที่ใช้มานานแล้วก็คงจะรู้และเข้าใจเรื่องนี้ดีครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad